ชื่อไหมครับกุนเชียงจากประเทศไทย
เพราะ
ขนมหวานๆอย่างเช่นขนมไหว้พระจันทร์จากประเทศไทยที่ถูกส่งไป ขายแถวๆไต้หวัน
ไต้หวัน
เขาเจอการปนเปื้อนเชื้อ ASF
ในขนมไหว้พระจันทร์
โอ้กุนเชียงก็เจอ
ในกุนเชียงมาก่อนหน้าแล้วนะคุณนายเราเพิ่งเจอเชื้อเมื่อวานใช่ไหมเขาเจอก่อนหน้าแล้ว
ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพ เราเจอมานานแล้วแต่เมื่อวานอธิบดีกรมปศุสัตว์เขาเพิ่งยอมรับ
เอาเหรอ อ๋อนี่เราก็ฟังเขาไงเขาเพิ่งยอมรับเราก็ต้องถือว่าเขายอมรับเป็นทางการเมื่อวาน
เดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะเชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ
ASF ไทยเนี่ยไปเมืองนอกก่อนหน้านี้แล้วนะ
ใช่ใช่
เอากันง่ายๆเลยเนี่ย
ในช่วงใกล้ๆนะย้อนกลับไปไม่ต้องไกลมาก
ค่ะ
มีอย่างน้อยๆ4 ครั้งด้วยกันที่ทางเจ้าที่ไต้หวันเขาตรวจพบการปนเปื้อนเชื้อ ASF ในกุนเชียงหมูที่ส่งจากประเทศไทย
ใช่
ในขนมไหว้พระจันทร์ที่ส่งจากประเทศไทยย้อนกลับไปเมื่อวันที่
ค่ะ
22 กันยายน
กันยายน
2564
ปีที่แล้วนะ
ไต้หวันเจออะไรครับ
เขาไปเจอเชื้อ ASF นะคะหมูที่อยู่ในขนมไหว้พระจันทร์ที่มีคนที่เดินทางจากประเทศไทยนำติดตัวเข้าไปไต้หวันก็คือซื้อจากบ้านเราแล้วก็เอาเข้าไปไต้หวันนั่นแหละ เขาไปตรวจเจอเชื้อ ASF ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ
ถามว่าเชื้อ ASF หมูไปปนเปื้อนอยู่ในขนมไหว้พระจันทร์ได้อย่างไรคำตอบก็คือไอ้เดี๋ยวนี้ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย
ไส้เยอะ
สารพัดไส้
ใช่
มีส่วนผสมของหมูด้วย
ใช่ค่ะมันหมูบ้างหมูบ้างนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีบางส่วนที่ไปแล้วเขาเจอ ASF ค่ะ
ครั้งที่2ที่ทางไต้หวันก็ตรวจเจอก็คือ 15 ธันวาคม 2564
ตอนนี้เขาไปเจอเชื้อนะคะ ASF นะคะหมูที่อยู่ในกุนเชียงนะคะเป็นพัสดุไปรษณีย์จากประเทศไทยที่ส่งไปที่ไต้หวันค่ะ
ส่งกุนเชียงหมูจากประเทศไทยไปที่ไต้หวันส่งทางพัสดุไปรษณีย์
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไต้หวันเก่งนะ เขาส่องจนเจอว่าในกล่องเนี่ยมันเป็นกุนเชียง
แล้วเอาไปตรวจ
เมื่อเป็นกุนเชียงเขาก็กลัวเรื่องโรค
เขาไปตรวจ
ก็จับส่องเลย
แล้วไปเจอ
เจอการปนเปื้อน ASF
ในกุนเชียงซึ่งเป็นหมู
ครั้งที่ 3 27 ธันวาคม 2564
ก็เหมือนกันนะคะเจอเชื้อ ASF นะคะหมูที่อยู่ในกุนเชียงในพัสดุไปรษณีย์จากไทยที่ส่งไปไต้หวันเช่นกันค่ะ
ล่าสุด 3 มกราคม 2565
เจอเชื้อ ASF หมูที่อยู่ในกุนเชียงนะคะในพัสดุไปรษณีย์ที่ส่งจากไทยไปไต้หวันเช่นเดียวกันค่ะ
กระซิบนิดหนึ่ง กรมปศุสัตว์ก็รู้ข้อมูลนี้
เขาตรวจสอบแล้วนะเขามีคำอธิบายนะ
ตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคม จำได้ว่าเมื่อเดือนธันวาใช่ไหม
ค่ะ
ผู้บริหารของกรมปศุสัตว์ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นฉากๆรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังพูดอะไรออกไป
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์เป็นฉากๆว่ารู้ละกุนเชียงปนเปื้อน ASF เป็นกุนเชียงของโรงงานแห่งหนึ่งแถวแถวโคราช
นครราชสีมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมาก
สินค้าของโรงงานที่โคราชแห่งนี้เป็นที่นิยมชมชอบในกลุ่มของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินิยมซื้อไปฝากกันซื้อเป็นของฝาก
ใช่ค่ะเพราะเขามีมาตรฐาน
ผมเดาเลยผมรู้เลย
ยี่ห้อไหนอ่ะไม่ต้องบอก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 
อย่าเราไม่พูด ครั้งนั้นกรมปศุสัตว์เป็นคนพูดเองสงสัยว่า ไอ้เจ้าโรงงานแห่งนั้นน่าจะลักลอบ
นำเข้า
ใช้หมูเถื่อนจากประเทศ
ลดต้นทุน
เพื่อนบ้านเพื่อลดต้นทุน
เพราะว่าเขาไปตรวจสอบโรงงานแห่งนั้นด้วยนะไม่ใช่ไม่รู้โรงงานไหนนะเขาไปตรวจสอบแล้วเก็บกลุ่มตัวอย่างมาแล้วแล้วเขาก็ออกมาระบุ
โดยสัญชาตญาณ
ว่า
ไอ้เจ้าเชื้อ ASF เนี่ยมันจะอุบัติขึ้นในประเทศไทยและกระจายออกไปหรือมันติดมากับหมูเถื่อน
นำเข้ามาจากหมูต่างประเทศ
ไม่ใช่ประเด็น แม้ว่ามันติดมากับหมูเถื่อนที่มาจากต่างประเทศแต่เมื่อเข้ามาในเขตประเทศไทย มันพึงสันนิษฐานว่ามันระเบิดระเบ้อออกไปแล้ว
ค่ะ
แล้วทำไมกระทั่งต้นเดือนมกราคมกรมปศุสัตว์ยังกระต่าย
วันที่10วันที่10 ASF ไม่มี ASF ไม่มียังไม่เจอเราเฝ้าระวังตลอดเวลามีการสุ่มตรวจเป็นระยะ
ขาเดียว ไม่มี ใครต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น
ค่ะฝากถามผู้เกี่ยวข้องแล้วกันไม่จบง่ายๆแน่นอนนะคะเรื่องนี้
อย่าลูบหน้าฝ่าจมูก